ฝนตกก็บ่แม่นพี่น้อง มันชุ่มชื้น จักเขาเอิ้นหยังผมก็บ่จื่อ เพราะว่าบ่จื่อชื่อเพิ่นน่ะพี่น้อง สีเขียวๆ ที่เกาะนำต้นไม้น่ะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ถึงบรรยากาศที่ชุ่มชื้นนะพี่น้อง มองออกมาแล้วก็เป็นธรรมชาติ โอเคเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้อง วิดีโอหน้า เดี๋ยวจะพยายามเก็บเอาความน่ารักของพวกเขามาให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ อันนี้มาเอาแล้ว ธรรมชาติจะให้ความสุขสำหรับเฮาเสมอพี่น้อง ซ่อยกันดูแลรักษา อย่าเบียดเบียนธรรมชาติ เดี๋ยวธรรมชาติก็จะขยับเข้ามาใกล้เฮาครับ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกๆ คนครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย